คุณครูอุ๋งอิ๋งเรียกแล้วนะ นักเรียนทั้งหมดแถวตรงเพื่อนว่า
ไปเข้าเราต้องการก่อนก็ได้
เรียกแถวเออไปชักธงก่อน
มาประท่านในเบิร์ดทุกคนรวม มาแต่แม่พากันไปใส่
เข้าแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่ง เร็วคุณครูจะตีดากนะ ถ้าไม่รีบมานั่นน่ะ
แล้วบ้านฮักอยู่ไหนบ้านฮักมาช้าซ่อม
โน่นโน่นบ้านฮักฟ้าใสรีบมาเลยเร็วๆนั่งอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวคุณครูอุ๋งอิ๋งตีดากเอานะ
มาเข้าแถวคุณ
มามายังบ่หาเวลาย่ำเบ็ดดอก
รีบมารีบมา
เราไม่ให้เวลากินน้ำกินท่าเลยนะฮะบ้านฮักนะครับ ข้าวเขาไม่ให้กินนะครับเรากินพร้อมโต๊ะจีนเลยนะครับผม ตอนนี้ฟ้าใสมาตั้งแต่เช้านะฮะน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ของผมหวานกินแล้วเรียบร้อยนะฮะผม
เขาน้ำ
ก็เป็นใหญ่ไว้ละตีบ้านใส่
ครับผม อันนี้ชัดๆนะฮะไม่มีการโกงนะครับ
มาถึงก่อนเติมน้ำแล้ว
เข้าแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งให้ลูกเช็คเช็คก่อน
ใส่ชุดนี้ก็เป็นสาวขึ้นมาทันที
เออเป็นว่าเป็นอายุหกสิบเป็นว่าไงกีฬาบ้านผู้อายุหกสิบ
แฮมจัดแถวค่ะ
จัดแถว จัดแถวเช็คหน้าตาก่อน
มามากแยกดอกมากมองแอแฮมแอแฮม
มาแล้วมาแล้ว
จีให้ก็ไม่กล้าให้เตี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ไม่มีไม่มี
บ้านฮักคอยยุ่ใช้เอา
มาแต่แม่บ้าน
เอาปิดไม่ยังมาดิ
แถวใด
แถวนี้
เอาบ้านฮักฟ้าใสสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ วันนี้คุณทุ่มแรงกายแรงใจมาเพื่อวันเกิดลูกสาวใช่ไหม
ใช่แล้ว
งั้นคุณคุกฝุ่นก่อน ปฏิบัติ
มีแต่ต้มแล้วพ่อ
เอาบ้านทางลายอีกหลังล่ะจ้า
เอาบ้านฮักผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ไปใสเนี่ย โอ้
แม่เฝ้าป่ะเนี่ย
แผ่ฟ้าวได้ดิบกล้าว่าคุกขี้ต้มเตี่ย
นับถอยหลัง
ขอดูพลังกบเลย
พลังกบ
ไหนนับนับ นับก่อนนับก่อน มีจำนวนสมาชิกกี่คน
สีฟ้ามีกี่คนคะ
สีฟ้าบ้านฮักฟ้าใสมีกี่คนเร็วๆแถวนับ
หนึ่งสอง
เท่าไหร่แล้วเก้า
เก้าสิบท่านนะคะจากบ้านฮักฟ้าใส
โอ้โห
บ้านฮักฟ้าใส
บ้านฮักฟ้าใสมาทั้งหมด เก้าสิบ ท่าน
ปา
ปาด
จังไดโต๊ะจีนสิพอ
ลูกสาวจิแจกจิแจกติดคนละร้อยละร้อยละร้อย อ่า
อ๋ออุปกรณ์คุณครูเพิ่นพร้อมแล้ว เอา
อีหยังคุณครูมาซองเบิ่งอุปกรณ์แล้วก็หัวเราะแล้วก็ถอยวันนี้
มี
กรรมการเบิ่งก่อน กรรมการเบิ่งก่อน โอ้
อันนี้บ่เป็นสปอนเซอร์ได้จากถุงปุ๋ยเนี่ย บ้านบ้านฮักบ่แม่นยอมแพ้อีหลีบ่เห็นบ้านฮักฟ้าใสมากเก้าสิบคนนี่ มันยอมแพ้เลย
อ่า
มา นี่แล้ว
อ่า แทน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 
อุปกรณ์ยังก็เป็นสั้น
คุณ
แค่รถ
กินอยู่ซุมือยังหมดถามอีกด้วย
คุณครูรัตนพรคิดว่าอะไร
ฮอทดอกค่ะ
เออ จะมาเล่นอะไรยังไงป้า
ว้า
แต่ละอย่าง
เรารู้แล้วว่า
อันนี้อันนี้ใครเลือกมาคุณครูรัตนพรหรือใครเลือกมา
น่าจะเล่นตำแตงแน่นอนเลย
อุ้ย
ใช่ละ
ตำแตงทอดฮอทดอก กินวิบากกว่าลูก
นาซีแมน ถ้าโบแมนกับนาซีวิ่งพัด
โอ้
อ่า <laughs> มารอติดตามครับ ปา
ลึกวัน
ด มีอย่างเนาะบัดนี้เนาะโมเจ้าได้เมื่อยก่อนเด็กนั่งโต๊ะจีนแล้วมื้อนี้ ปาดมีหอดเสือกบัดนี้
มันต้องตรงนี้ละ
เออ มันต้องอยู่หมองขี้ต้มมันมาพอชิตะ พูน่ะมีหอดขวดเป่า
เพราะว่าอะไรเราอาบน้ำอยู่นี่อยู่แล้ว
อ่าเราไม่ต้องกลัว เราเปื้อนเราก็ไปนั่งโต๊ะจีนได้ รอติดตามรอติดตามว่าอุปกรณ์นี้จะเล่นอะไรบ้าง โค้ชอาชิตะ
แต่ว่ารถรถตู้ไปใส่
ยังวะรถตู้ย่านยังวะ
เอารถตู้เสีย
รถตู้ย่านยังวะ
มาปุ๊บ มาปุ๊บเดี๋ยวผ้าใส่ไปเลยน่ะ
หลังหูแล้วเสียผู้ใดเล่นก่อนมัว
เออ ฮะ
พี่เกมพี่โดม อุ้ย อุ้ย
ใคร
ขายสวยวันนี้พี่ขายสวย
เดี๋ยว
ส่วน
เดี๋ยว ช่างแต่งหน้านะฮะ
รถแห่กำลังจะเริ่มค่ะ
มาสาธิต เป็นผู้ช่วยนะฮะ
พี่เกมพี่โดม
ไอ้พ่อเอกเพิ่งไปจ้างรถแห่
วันนี้มาเป็นผู้
อ๋อกรรมการ
มาใส่
ช่วย
ก็กรรมการก็ต้องมาเล่นให้พี่เขาดูกัน
อ่ามาเป็นผู้ช่วยให้สตาฟก่อนนะครับ เอาเอาอุปกรณ์แรกเอาเสียกฟางมานะฮะพี่จ๊อกเอาเสียกฟางมา
ขอเสื้อฟาง
ระหว่างนี้นะฮะเสียกฟางมาก่อนนะฮะ
คืออะไร
เอาเสียกฟางมาหนึ่งวา
ว่าเอาอิงอุงอิงวัดหนึ่งว่า
อ่า
มันคืองู
ระหว่างรอ เออโอ้ยครูเอ้ย
ให้โอกาสลาแน่ ต้องละเอียดเด้
คุณครูคุณครูแต่งหน้า เราต้องละลายพฤติกรรมก่อน อ่าโอเค
จะตัดมือลาเด้
อ่า ดึงออกเป็นสองเส้นโอ้ต้องให้พี่เกมสิ
มือหน่อยๆเพิ่น ไอพี่เกมไอพี่เกมผูกให้อ่า
อันนี้ก็เป็นสตาฟไง เออ
เรียนดูนะคะ ดูนะคะนักเรียนจ๋า
ดู อ่า เอาเอาแค่นั้น
แล้วยังไงต่อ
เสร็จแล้วก็ เอาฮอทดอก
ป้อนเหรอ
ผูกฮอทดอกให้อยู่ เอาผูกก่อนนะผูกฮอทดอกก่อน
เชือกได้
ตายแล้ว
เออไม่เอาคนเดียวเอาสองคนอ่ะแข่งกันนะ
ฮอทดอกคือน้อยแท้
แม่บี เจบีไหม เจบีไหมเอา
มัดยังอ๋อเหรอมัดยังไงก็ได้แล้วก็ให้มัดฮอทดอกใส่เอวให้อยู่ระหว่างขา ห้ามต่ำกว่าหัวเข่า
มีหัว นั่น
ห้ามต่ำกว่าหัวเข่า อ่าเราสามารถเอาเชือกมัดแอวได้ อ่า
เจ้าเห็นยีเล่นได้อยู่บ่หัวกัน
ลาบ่ได้เล่นดอกลาแต่ฟังโจทย์แล้วก็เฮ็ดบ่ได้แล้ว
นักเรียนดูนะคะ
เออ อันนี้เอาเปรียบมูด้วย อันนี้สาธิตเฉยๆนะฮะ ใครมาก่อนจะได้เปรียบนะ มันจะมีการวางแผน
อุ้ย
นะฮะ
เบิ่งท่าพี่หมอนอิงที่ล่ะ
มัดเอว เออ
เออ หมอนอิงคือเฮ็ดคือแต่ลูก
มัดจังได้ก็ได้ ได้เบิดเอา เออนั่นล่ะ
เอวน้อยได้เปรียบตัวจ้ะ
เออ
เพิ่มเชือกเลยนะจ้า
ว้า
เอา เลือกให้มันเหมาะกับของเจ้าของเด้อคนต่อไป
แล้ว เอารัตนาพร อันนี้อันนี้เป็นการสาธิตนะฮะแต่การแข่งขันจริงต้องมีการเดินทางนะ ห้ามห้ามเอามือจับเสียกนะ อ่า แล้วก็ต้องเอาฮอทดอกลงไปในขวดให้สุด
เป็นยังนี่เป็นยังนี่เป็นยังนี่ อะไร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 
เอาเอายืนยืนให้เสมอกันก่อนนะครับ
เบิ่งอุ๋งอิงหัวเราะละ
เอา เอา คุณครูนับคุณครูนับ
มีรางวัลไหมนี่
อันนี้ อันนี้เป็นการสาธิต
ทำโทษไปขยับรถให้เขาก่อน ไปขยับรถถอยหลังรถนักดนตรีก็จีเขา
ยอด
ได้
มีรางวัลไหมไหนไหนทำได้ทำได้แล้วให้อะไร
เอ้า ทำไมถึงทำได้
อัน อัน
แสดงว่าเป็นเกมถนัด น่า
ฮะ
สาธิตแล้ว
เต้นเก่งมาก
ปานี้บ้านหักฟ้าใสสิถอยหนีคือจังบ้านหักพยาบาลหมู่ศูนย์เนี่ยปะเนี่ย
ขาสั่นแล้วอ่ะ ยังไงวะ แล้วต้องก้มดูด้วยนะสูงมาก
เป็นไงสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ โอ้ยมาตั้งเก้าสิบคนจะไม่สู้ได้ยังไง
เรามาตั้งเก้าสิบ
เออมาตั้งเก้าสิบคนนู่นเนี่ย มาเด้อผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์แม่ เออ สิมายานเขาเห็นหยังฟามาแม่
อ่าคุณครูร้องเพลงรอหน่อยคุณครูร้องเพลงรอ
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด
เฮ้ เฮ้ เฮ้
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อ
คือห้องคอยแท้ อันนี้เกมแรก
เกมที่สองล่ะจ๊ะ
เกมที่สองเขาเอาเปรียบเขาก็แค่มากับมาก่อนกินกันได้กินแล้วไหม
อ่า
เออ เอากี่เกม
มี Wi-Fi บ่ได้ Wi-Fi บ่
เออ
แล้วมาคืดยากนะแม่ล่ะแท้เนี่ยสองคนเนี่ย
เขาเคยเชื่อมบ่วะ เคยเชื่อมบ่
สองคนแม่ล่ะเนี่ย
มันเหมาะกับเจ้าของ ผู้ใดเอานี่บ่
ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ